ช่วงเล่าข่าวสนับสนุนโดยน้ำส้มสายน้ำผึ้งสิริชินอร่อยจริงต้องลอง ยาจุดกันยุงห่านฟ้าห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง มโนราวัตถุดิบจากธรรมชาติเข้มแบบไทยสะใจในรสชาติ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวลาของรายการข่าวลูกทุ่งนะครับข่าวเข้มข้นคนลูกทุ่งพบกับผมวัชรดุลพลอยประดับแล้วก็คุณสุภวรรณคำบุตรนะครับเราสองคนวันนี้มานอกสถานที่นะครับเป็นรายการภาคพิเศษครับข่าวลูกทุ่งสัญจรครับ
ค่ะ ค่ะที่อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะคะซึ่งวันนี้ก็มีการจัดงาน เจ็ดสิบเจ็ด ปีชลธีธารทองนะคะซึ่งตอนนี้เรามาถึงที่งานกันนะคะเดี๋ยวเราจะมีบรรยากาศโดยรวมนะคะทั้งหน้าเวทีแล้วก็หลังเวทีมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยสำหรับใครที่พลาดโอกาสไม่ได้มางานนี้ค่ะ
ใช่แล้วนะครับเจ็ดสิบเจ็ดปีครูชลธีธารทองนะครับถือได้ว่าเป็นโอกาสพิเศษในปีนี้นะครับครูบอกว่าอยู่ในวงการมาหลายปีนะครับแล้วก็สร้างลูกศิษย์มาก็เยอะทีเดียวนะครับในปีนี้ครูบอกว่าเป็นปีที่มีความสุขมากที่สุดนะครับนอกเหนือจากจะเป็นความพร้อมในเรื่องของสุขภาพแล้วนะครับเลขเจ็ดครูบอกว่าเป็นเลขมงคลด้วยนะครับเจ็ดสิบเจ็ดปีขอ่งครูชลธีธารทองก็เลยเกิดงานนี้ขึ้นมาแล้วก็เป็นปีที่ครูได้มีความสุขนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการฟ้องร้องเรื่องค่าลิขสิทธิ์เพลงนะครับซึ่งในปีนี้ก็ศาลตัดสินแล้วนะครับว่าครูเป็นฝ่ายชนะแล้วก็เลยได้รับลิขสิทธิ์ทั้งหมดนะครับรวมทั้งค่าเสียหายด้วยนะครับมูลค่าหลายสิบล้านบาทด้วยกันครับ
ค่ะ ใช ค่ะ ใช่ ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะลิขสิทธิ์ของครูชลธีธารทองนะคะก็จะนำไปฝากไว้ที่แกรมมี่ให้แกรมมี่เป็นผู้ดูแลในเรื่องของการจัดเก็บค่าลิขสิทธิ์ให้ค่ะ
ครับสำหรับตรงนี้นะครับเวทีที่เรานั่งอยู่ก็คือเวทีที่อีกสักครู่หนึ่งก็จะมีการแสดงของศิลปินมากมายด้วยกันนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยรายการข่าวลูกทุ่งก็จะไปซอกแซกนะครับแล้วก็จะไปสัมภาษณ์นั่งพูดคุยสนทนากันกับลูกศิษย์นะครับแล้วก็รวมทั้งครูชลธีธารทองเกี่ยวกับเรื่องของความรักความผูกพันความประทับใจนะครับซึ่งครูได้มีต่อลูกศิษย์มากมายด้วยกันพูดถึงลูกศิษย์ครูชลธีธารทองนะครับมีหลายคนนะครับที่ได้นำเพลงของคุณครูไปร้องไว้นะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นสายันสัญญายอดรักสลักใจสุนารีราชสีมาแล้วก็ยังมีคุณน้ำอ้อยพุ่มสุขนะครับก็เคยนำเพลงของครูไปร้องรวมทั้งนักร้องรุ่นใหม่ๆอย่างคุณดำรงวงทองก็ถือได้ว่าเป็นศิษย์รักอีกคนหนึ่งของครูชลธีธารทองด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ นะคะแต่ที่สิทธิ์ที่เขาเรียกว่าสิทธิ์ค้นก้นกุฏินะคะน่าจะเป็นพวกคุณสายสัญญาคุณเสรีรุ่งสว่างแล้วก็คุณยอดรักสลักใจด้วย
ใช่นะครับ
นะคะซึ่งวันนี้นะคะคุณเสรีนะคะก็จะมาร่วมงานด้วย
ใช่นะครับรวมกับคุณสุนารีราชสีมานะถือได้ว่าเป็นลูกศิษย์ในยุคแรกๆเลยนะครับวันนี้ครับเราก็คงจะมีสกู๊ปนะครับประวัติของครูชลธีธารทองมาฝากแฟนๆกันด้วยนะครับเราจะไปรำลึกนะครับว่าครูชลธีธารทองนะครับมีคุณูปการอย่างไรบ้างกับวงการลูกทุ่งนะครับที่ครูได้รังสรรค์เพลงแล้วก็สร้างลูกศิษย์เป็นเพชรเม็ดงามประดับวงการลูกทุ่งสกู๊ปดังต่อไปนี้ครับ
ค่ะ
เจ็ดสิบเจ็ด ปี ชลธีธารทอง นักแต่งเพลงชื่อดัง เจ้าของฉายา เทวดาเพลง
ชลธีธารทองมีชื่อจริงว่าสมนึกทองมา เกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ที่จังหวัดชลบุรี พ่อมีอาชีพรับจ้าง แม่เสียชีวิตตั้งแต่เขาอายุได้เพียง หก เดือนเท่านั้น ชีวิตในวัยเด็กนั้นยากจนมาก ชลธีจบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนประชาสงเคราะห์ อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี จากนั้นจึงย้ายมาอยู่กับญาติที่ราชบุรี เขาเคยผ่านงานมาหลากหลาย ทั้งทำนาทำไร่ ขุดดินเผาถ่าน ช่างไม้ ก่อสร้าง นักมวย ลิเก นักพากย์หนัง หางเครื่อง กรรมกร และนักร้องชลธีธารทองสนใจการร้องเพลงลูกทุ่งมาตั้งแต่เด็ก และเคยเป็นนักร้องเพลงเชียร์รำวง ต่อมาจึงสมัครเข้าเป็นนักร้องในวงดนตรีของสุรพลสมบัติเจริญ ราชาเพลงลูกทุ่ง และได้ขึ้นเวทีในวันที่มาสมัคร แต่เนื่องจากไม่มีที่พักในกรุงเทพ จึงต้องเดินทางไปกลับต่างจังหวัดคือราชบุรี ขณะเดียวกันก็ไม่ชำนาญเส้นทาง จึงเข้าวงสายตลอด สามวันถัดมาจึงถูกไล่ออกหลังจากนั้นจึงมีผู้ชักชวนให้มาอยู่กับวงลิเกและพากย์หนัง ก่อนจะบวช หลังจากสึกแล้วจึงเป็นหางเครื่องอยู่กับวงเทียนชัยสมยาประเสริฐ ที่มีนักร้องดังอย่างผ่องศรีวรนุช ซึ่งเป็นภรรยารวมอยู่ด้วย แต่ลาออกจากวงเพราะถูกกล่าวหาว่าขโมยทองของนักร้องในวง ระหว่างที่รถของคณะเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำชลธีธารทองได้สมัครประกวดร้องเพลงที่จัดโดยวงรวมดาวกระจายของครูสำเนียงม่วงทอง โดยใช้เพลงที่เขาแต่งขึ้นเอง ซึ่งเขาก็คว้าชัยชนะได้สำเร็จและครูสำเนียงรับให้มาอยู่ร่วมคณะด้วย และครูสำเนียงเป็นคนตั้งชื่อให้เขาว่าชลธีธารทอง เพราะเป็นคนเมืองชล หลังจากอยู่มาปีครึ่ง ชลธีได้ขึ้นร้องเพลง และต่อมาได้อัดแผ่นเสียงรวมสี่เพลง แต่ไม่โด่งดังเลยสักเพลง ระหว่างนั้นถ้ามีเวลาว่าง เขาก็ได้ศึกษาวิชาแต่งเพลงอย่างเป็นกิจจลักษณะจากครูสำเนียง และได้นำความรู้ความสามารถในการเขียนโคลงฉันกาบกลอนมาใช้ในการแต่งเพลงด้วย ระหว่างที่อยู่วงรวมดาวกระจายของครูสำเนียงม่วงทองนี้เองชลธีได้แต่งเพลงพอหรือยังและสอนคีรีศรีประจวบได้นำเพลงนี้ไปร้องจนประสบความสำเร็จแต่ไม่มีใครเชื่อว่าชลธีเป็นคนแต่งเพราะเพลงนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เขาไปหลงรักสาวร่วมคณะรวมดาวกระจายแล้วอกหักจึงแต่งเพลงนี้เพื่อร้องแก้กลุ้มพอดีมีนักร้องชายในวงอีกคนเกิดชอบจึงมาขอไปร้องบนเวทีและต่อมานักร้องคนนั้นโดนไล่ออกได้ไปอยู่กับวงสอนคีรีและเมื่อสอนคีรีได้ยินเพลงนี้จึงถามว่าใครแต่งนักร้องคนนั้นจึงได้บอกว่าเขาแต่งเองสอนคีรีจึงขอเอาเพลงมาอัดแผ่นเสียงโดยใช้ชื่อคนแต่งว่าสอนคีรีเมื่อชลธีธารทองออกมาทักท้วงสอนคีรีจึงอธิบายจนเป็นที่เข้าใจกันทุกฝ่าย ครั้งที่อยู่วงรวมดาวกระจายชลธีมีโอกาสบันทึกเสียงสี่เพลงแต่ไม่โด่งดังต่อมาเขาออกจากวงรวมดาวแล้วจากนั้นก็มีนายทุนออกเงินตั้งวงให้ชื่อวงสุรพัฒน์แต่ไม่ประสบความสำเร็จขณะที่เพลงของเขาก็ขายไม่ค่อยได้เพราะไม่มีคนรู้จักชื่อเสียงก็พอดีกับสอนคีรีมาขอให้ช่วยแต่งเพลงให้แต่พอเขาแต่งเพลงชุดนั้นเสร็จสอนคีรีก็มาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเสียก่อนชลธีจึงตัดสินใจหันหลังให้วงการเพลงและพาครอบครัวไปช่วยพ่อตาแม่ยายทำไร่ข้าวโพดที่แก่งเสือเต้นแต่ก่อนจะไปจากกรุงเทพเขาบังเอิญพบเด็กล้างรถที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งแถวบุคโลซึ่งมีน้ำเสียงถูกใจจึงได้มอบสองเพลงที่ตั้งใจแต่งให้สอนคีรีให้กับเด็กหนุ่มคนนั้นโดยไม่คิดเงินและต่อมาเด็กหนุ่มคนนั้นก็คือสายันสัญญาที่โด่งดังจากเพลงลูกสาวผู้การและแหม่มปลาร้าที่เขามอบให้ในวันนั้นนั่นเอง เมื่อสายันสัญญาโด่งดังจากเพลงของชลธีธารทองชลธีจึงถูกมนเมืองเหนือเรียกตัวกลับกรุงเทพเพื่อให้มาแต่งเพลงลูกศิษย์คนต่อมาของเขาคือเสกศักดิ์ผู้การทองที่โด่งดังจากเพลงทหารอากาศขาดรักจากนั้นชลธีก็ตั้งหน้าตั้งตาผลิตผลงานและสรรหานักร้องคุณภาพประดับวงการอยู่เรื่อยๆจนประสบความสำเร็จอย่างมากและในที่สุดได้รับฉายาจากยิ่งยงเสด็จญาติคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์ไทยรัฐว่าเทวดาเพลงชลธีธารทองเคยหันมาจับธุรกิจทำวงดนตรีลูกทุ่งโดยทำวงให้สุริยันส่องแสงแต่ปรากฏว่านักร้องนำถูกยิงตายเสียก่อนเขาจึงต้องเป็นหนี้จำนวนมากทีเดียวบทเพลงของชลธีธารทองมีจุดเด่นในการเลือกสรรถ้อยคำในลักษณะของกวีนิพนธ์มาใช้ในการแต่งเพลงเนื้อหามีสาระส่งเสริมคุณค่าวิถีชีวิตไทยท่วงทำนองเพลงมีความไพเราะตรึงใจผู้ฟังบทเพลงมีความดีเด่นในศิลปะการประพันธ์ที่ใช้ฉันทลักษณ์หลายรูปแบบเป็นนักแต่งเพลงที่แต่งทั้งคำร้องและทำนองเพลงเองผลงานเพลงล้วนแต่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของนักฟังเพลงสร้างนักร้องลูกทุ่งให้มีชื่อเสียงเป็นจำนวนมากอาทิสายันสัญญายอดรักสลักใจเสกศักดิ์ผู้การทองวิไลพนมสดใสรุ่งโพทองเสรีรุ่งสว่างเอกพจน์วงนาคบุษบาอธิษฐานสุนารีราชสีมาดำรงวงทองและนพรัตน์ไม้หอมเป็นต้นชลธีธารทองได้รับการประกาศให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนักแต่งเพลงลูกทุ่งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และยังมีรางวัลเกียรติยศในวงการเพลงอีกมากมาย
แม่ร้อนๆแบบนี้นะคะได้น้ำส้มสริชินให้หายเหนื่อยนะคะให้ชื่นใจกันนิดนึงนะคะ
อ่า ใช่แล้วนานๆเราจะออกมานอกจอสักทีหนึ่งนะฮะ
นะหลายคนดื่มไปแล้วบอกว่าโอ้โหชื่นใจมากๆเลยนะคะ
ใช่นะครับขอบคุณน้ำส้มสิริจินด้วยนะครับนำเสนอรายการของเรา
ค่ะ
ในช่วงนี้นะครับพร้อมทั้งกับ
ค่ะ ไบโอไวท์นะคะ
ไบโอไวท์นะครับ
ผิวสวยกระจ่างใสเนียนนุ่มอย่างเป็นธรรมชาตินะคะและขอขอบคุณน้ำส้มสายน้ำผึ้งสุริชินอร่อยจริงต้องลองค่ะ
ใช่แล้วนะครับในช่วงแรกของรายการในช่วงเบรกที่หนึ่งนี้นะครับในช่วงเล่าข่าวเราจะปิดท้ายกันด้วยหนึ่งเพลงเพราะนะครับที่ครูชลธีธารทองเคยเขียนไว้ให้กับพี่ต้อมเสรีรุ่งสว่างแล้วก็ดูเป็นว่าจะเป็นเพลงลายเซ็นของพี่ต้อมด้วย
ใช่ค่ะ
เวลาไปเวทีไหนต้องร้องเพลงนี้ครับ
ถูกต้องค่ะนั่นก็คือเทพธิดาผ้าสิ้นนั่นเองนะคะซึ่งเพลงนี้ถือว่าได้รับรางวัลกึ่งศตวรรษลูกทุ่งไทยด้วยนะคะในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ค่ะ
งานวานไทยจะร้อยมาลายใบข้าวห้อยคอสาวจำปา เจ้าเป็นเทพธิดาของบ้านนาบ้านทุ่งนุ่งผ้าถุงไทยเดิม หน้าสวย ด้วยแดดแรง แก้มแดง ไม่แต่งเติมเจ้าแม่เคยเฮิมเติมต่อดินสอ พอ ช่างขยันการเรือนมีแช่เชือนนาทีสิ่งที่ดีที่โค เฝ้าถนอมออมนวลหอมหวนทวนลมทุ่งหนุ่มก็มุ่งหมายปอง คำลงก็เข้า เรือนฟังแม่เตือน ให้ไตรตรองหากมีใจหมายปองระวังเจอของเลือนเด่น แม่ดอกบัวที่อยู่น้ำสา จะบานคอยพระหรือบานคอยเนน ถ้าบานคอยพี่ไว้พรุ่งนี้ตอนเพล คอยได้ไหมคนดี พ่อเคยพูดหลายทีคิดจะมีแม่บ้านเชื่อโบราณดีแล้ว หากเลือกหัวดูหางแม้เลือกนางดูแม่นั่นแหละแน่เข้าที่ บ้านเรือนสะอาดตา พูดจา สนอ ตำน้ำพริกทุกทีเสียงตำทีจนทุ่ง สะเทือน